วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นต่างชาติที่แบบว่ามาลอยโคมในเมืองไทยในช่วงเทศกาลลอยกระทงนี่แหละ แต่เป็นลอยโคมยี่เป็งที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ละคนเนี่ยอ้าปากค้างกันเลยนะคะ มาดูพ่อหนุ่มคริสเตียนกันค่ะ เขาบอกว่านี่เหมือนกับว่าฉันมาเป็นสักขีพยานในเทศกาลลอยโคมยี่เป็งในประเทศไทย รู้สึกเหมือนกับว่าฉันได้รับพรจริงๆอ่ะฉันชอบเมืองไทยมากๆเลย ฉันรู้สึกว่าฉันตกหลุมรักประเทศนี้ซะแล้วสิ ทั้งวัฒนธรรมที่สวยงาม และผู้คนก็น่ารักมากๆ ในคลิปหนึ่งนะคะเป็นต่างชาติคู่นี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย เป็นคู่รักต่างชาติสูงวัยนะคะ แต่ว่าใส่ชุดไทยมาลอยโคมยี่เป็งค่ะ ดูแล้วสวยงามมากๆ ทั้งคู่นะหลังจากลอยโคมเสร็จ แม้ท่าทางจะมีความสุขมากๆเลย ยืนโอบกันแล้วก็ดูลอยโคมยี่เป็งไปด้วย แหมมีความสุขดูแล้วก็แบบว่าโรแมนติกจริงๆ โดยหลายคนนะมาคอมเมนต์ในคลิปนี้บอกว่า โอ้โห ดูทั้งคู่สิคะ แต่งตัวสวยจริงๆอ่ะ เข้ากับบรรยากาศลอยโคมยี่เป็งเลยอะเขาคงจะมีความสุขมากเลยเนาะ บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรับรองเหอะปีหน้านักท่องเที่ยวคงจะเพียบเลย เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจจังเลย ที่ต่างชาติเนี่ยมามีความสุขกับเทศกาลต่างๆในประเทศไทย เห็นแล้วเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆ สวยจนขนลุกเลยอะขนาดเราเป็นคนไทยนะ เรายังไม่เคยไปดูลอยโคมแบบนี้เลย แค่เห็นในคลิปก็สุดยอดแล้ว เป็นงานที่อลังการมากๆ ยังเคยคิดกับตัวเองสักครั้งเลยว่าฉันเนี่ยอยากจะไปที่นั่น พร้อมกับภรรยา แต่เดี๋ยวขอหาภรรยาก่อนนะ บางคนก็บอกว่าเห็นคลิปแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกน้ำตาซึมอ่ะ เมืองไทยเนี่ยคือเมืองสวรรค์เลยนะ แต่ว่าตอนนี้สงสัยจากลอยโคมยี่เป็งแล้วก็เทศกาลลอยกระทง จะกลายเป็นเทศกาลแห่งความรักไปแล้วมั้งเห็นคู่นี้แล้วแบบโอ๊ยเป็นภาพอบอุ่นแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยอะเหมือนกับเป็นเสน่ห์การท่องเที่ยวของไทยเลยนะ แต่ว่าที่ฉันรู้สึกอึ้งอะก็คือแบบเป็นคู่รักที่แบบว่าอยู่ด้วยกันจนแก่ และดูสิน่ารักจริงๆเลยอะส่วนสาวแว่นต่างชาติคนนี้ค่ะ เรียกว่าอ้าปากค้างจะต้องเอามือป้องปาก น้องคนนี้ชื่อว่าอะไรอะเธอคงจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ บอกว่านี่คือเทศกาลลอยโคมเชียงใหม่ที่ประเทศไทยนี่แหละ โดยสาวสวยคนนี้นะคะ เธอไม่ได้มาลอยโคมยี่เป็งที่เชียงใหม่เท่านั้นค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เธอได้เดินทางท่องเที่ยวในจังหวัดกรุงเทพมหานครมาก่อน แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่วัดโพ แล้วก็ตลาดนัดจตุจักรด้วยค่ะ มีการถ่ายคลิปบรรยากาศที่ไปที่วัดโพนะคะ มีคนมากมายเลยตอนนี้เรียกว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็ไปที่ตลาดนัดจตุจักร ไปแวะตึกแดงไปช้อปปิ้งสินค้า โอ้ยมากมายและลานตาเหลือเกิน นอกจากนี้ยังไปเดินตลาดกลางคืนอีกด้วย ซึ่งระหว่างที่เธอไปเดินที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ เธอบอกว่าเหมือนกับฉันเจอปราสาทเป็นห้างวินเทจในกรุงเทพอ่ะ มีสินค้าแบบมากมายเลยนะ โดยเฉพาะพวกสินค้าวินเทจ แต่แล้วนะคะ สุดท้ายแล้วก็จากกรุงเทพแล้วก็มาต่อที่ปายค่ะ มาเช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถเที่ยวด้วยนะคะโชว์บรรยากาศทางภาคเหนือเดินขึ้นเขาอย่างมีความสุขค่ะ โดยในภาพบรรยากาศนั้นเริ่มจะมีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ไปซื้อโรตีกล้วยกิน แล้วก็โรตีรสช็อกโกแลตด้วยค่ะ โดยหลายอ้านะคะบอกว่าฉันชอบจริงๆเลยเมืองไทย ฉันมีโอกาสได้ท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร แล้วก็มาต่อที่เชียงใหม่ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ปายนะ ฉันมาเที่ยวแบบ backpack แม่แต่ลองดูนะ ปีนี้จะต้องเป็นปีที่ฉันมีความสุขมากๆแน่เลย และอีกวิดีโอหนึ่งนะคะเธอบอกว่าตอนนี้เธอมาอยู่ที่ปายแล้ว โอ้โห คือในคลิปวิดีโอเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากๆเลยค่ะ ไปเล่นล่องห่วงยางกันที่ปายนะคะ บรรยากาศเนี่ย โอ้โห คือแบบว่ามีหมอก แล้วก็ไปกินข้าวซอยด้วย แล้วก็ไปรับประทานอาหารแม่มี hang out กับชาวต่างชาติมากมายเลยทีเดียวค่ะ โดยสำหรับเทศกาลล่องห่วงยางที่ปายนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ขนาดคนที่เคยไปนะยังบอกเลยว่าถ้าเกิดไปเที่ยวล่องห่วงยางไปเนี่ยหาคนไทยแทบจะไม่เจอเลยค่ะ โดยการล่องห่วงยางนะคะ เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวต่างชาติเนี่ยให้ความนิยมมากๆเลย เพราะว่าได้ล่องห่วงยางเป็นระยะทางยาวๆกว่า สาม กิโลเมตร และนอกจากนี้ค่ะ ระหว่างทางก็จะมีให้พัก แถมยังมีปาร์ตี้โฟมริมลำน้ำปายอีกด้วยนะคะ เขาบอกว่าการล่องห่วงยางที่ปายเนี่ย ถ้าเกิดเป็นช่วงสงกรานต์แล้วก็เรียกว่าแทบจะไม่มีที่ยืนเลยค่ะปกติแล้วเขาจะปล่อยให้ล่องรอบละประมาณ สี่ร้อย คน แต่ว่าช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะๆ ล่องกันทีรอบละ หกร้อย กว่าคน แต่นักท่องเที่ยวก็ยังแน่นอยู่ดีโดยช่วงหลังมานี้นะตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเรียกว่ากิจกรรมล่องห่วงยางน้ำปายเนี่ยเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เรียกว่ากลายเป็น viral โด่งดังตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวหลายๆคน โดยเฉพาะชาวต่างชาติเริ่มจะไปอัดแน่นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วตามเทศกาลต่างๆ ที่พักที่ปายก็จะมีนักท่องเที่ยวมามากมายอยู่แล้ว และยิ่งมีกิจกรรมล่องลำน้ำปายแล้วก็เรียกว่าทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยล้นทะลักเลยทีเดียวค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชอบมากๆ เพราะว่าใช้เวลาล่องประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลย แต่ก็ขึ้นอยู่กับกระแสน้ำด้วย โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่บริเวณบ้านแม่ฮี ตำบลเวียงเหนือ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่บ้านเวียงใต้ที่อำเภอปายค่ะ สายน้ำเนี่ยไหลใสเย็นฉ่ำเลย พร้อมกับมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากนักท่องเที่ยวทั้งสองข้างทาง เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากๆ มีทั้งทุ่งนาป่าไม้ ขุนเขาสีเขียวขจี แถมยังได้ดูวิถีชีวิตริมน้ำของคนเมืองปายอีกด้วย แล้วก็ระหว่างทางจะมีหาดทรายขาวให้แวะทำกิจกรรมสังสรรค์ริมฝั่งแม่น้ำอีกด้วยค่ะและอีกหนึ่งเหตุผลที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาตินิยมไปทำกิจกรรมล่องห่วงยางที่แม่น้ำปาย เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ปลอดภัยมากๆ ส่วนใหญ่ค่ะจะนิยมจัดตั้งแต่ต้นฤดูหนาวจนถึงช่วงหน้าร้อนที่มีน้ำไหลน้อย เพราะว่ากระแสน้ำจะไหลไม่แรง แล้วก็ระดับน้ำจะตื้นอยู่ที่ประมาณเอวค่ะ นักท่องเที่ยวทุกคนจะมีห่วงยางเป็นของตัวเอง แต่ว่าที่ปลอดภัยก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลตามจุดต่างๆค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมานี้อาจจะมีปัญหาเรื่องจัดระเบียบนิดนึง เพราะว่านักท่องเที่ยวเวลาเข้ามากันเยอะมากๆ ก็จะไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ และอีกปัญหาหนึ่งที่เคยเกิดก่อนหน้านี้ นั่นก็คือการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนั่นเอง แต่ว่าช่วงหลังนะได้มีการจัดระเบียบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทำให้กิจกรรมการล่องน้ำปายเป็นไปอย่างราบรื่น และนักท่องเที่ยวทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบค่ะ มีชาวต่างชาติหลายคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห เทศกาลแบบนี้ดูแล้ว Amazing จริงๆอ่ะ ดูแล้วแบบว่าท่าทางจะมีความสุขมากๆเลย ฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันอยากจะไปเล่นจัง และต่างชาติหลายๆคนนะคะก็มาคอมเมนต์บอกว่า I love Thailand แสดงว่าต้องเคยมาเที่ยวกันแล้วแน่ๆเลยแล้วก็มีต่างชาติชายชื่อว่าวิลเลียมนะคะ บอกว่าโอ้โห น่าเสียดายจังเลยอะระหว่างที่ฉันล่องห่วงยางอะฉันทำโทรศัพท์หายเนี่ยสิ ส่วนแดเนียลค่ะบอกว่าโอ้โห ฉันอยากจะไปเล่นตรงนั้นมั่งจัง อเล็กซ์ก็บอกว่ามีทุกวันหรือเปล่าเนี่ย ฉันอยากจะไปร่วมกิจกรรมแบบนี้จังเลยอะเห็นแล้วตื่นเต้น ส่วนโรซ่าค่ะ เธอบอกว่าฉันอยากจะไปเที่ยวที่นี่บ้างจังเลย ฉันไปเมืองไทยมาสามรอบแล้วนะ แต่ว่าฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะไปล่องห่วงยางที่ไหนดี ใครก็ได้ช่วยแนะนำฉันทีเถอะ ส่วนจอชค่ะบอกว่าดูแล้วท่าทางจะสนุกจังเลยอะฉันไม่รู้เลยนะว่าเมืองไทยมีกิจกรรมล่องห่วงยางแบบนี้ด้วย ส่วนแวนสันค่ะก็บอกว่านี่ก่อนที่จะมาเล่นนะอย่าลืมทาครีมกันแดดนะจ๊ะไม่อย่างนั้นแล้วก็ผิวอยู่จะเปลี่ยนสีทันที ส่วนทาวเบอร์ค่ะบอกว่าช่วยบอกเวลาหน่อยได้ไหมว่าฉันสามารถไปล่องห่วงยางได้เวลาไหนบ้าง และแอนดี้ก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าที่ปายเนี่ยไม่ได้มีแค่กิจกรรมล่องห่วงยางเท่านั้นนะ มีการพายเรือด้วย ฉันรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่แบบอากาศดีมากๆ บรรยากาศก็สวย แล้วก็คือฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากจริงๆอ่ะ เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ฉันสุขใจจริงๆที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย แหมช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกภาคภูมิใจเนาะที่ประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงปีใหม่นี้ ลอยกระทงลอยโคมผ่านไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่แล้วนะคะ ใครมี plan มีทริปไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะคะ แล้วก็มาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ